มาตลาดได้ hot spring ticket ครับโอ้โหอย่างนี้แพ้ไม่ได้ละตอนแรกกลับมาปั้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
資金がうずうずして。
อย่างนี้ห้ามแพ้แล้ว อ๋อ WIT 1อุ้ยหัวใจ3ครับไปครับหัวใจ3คน
気合は十分です。
ขอ spark 3ดาว stamina เราจะยิ้ม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอีกครั้งกับเกมมานะหรือว่าเกม Umamusume นะครับก็มากับน้องคนนี้นะครับน้องเมจิโร่ไลอันนะครับก็จะมาปั้นน้องเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับมันยากเหลือเกินนะครับ
筋肉OK です。
spark 9ดาวก็มาเริ่มกันครับวันนี้ไม่มีใครมาช่วยนะครับ ทุกคนไม่มีใครมาช่วยฝึกเลยเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
さあ、行きましょう。
นี้มีหัวใจนะครับ3คนกับ9 3คนได้ไปที่หัวใจนะครับจะได้หัวใจเยอะๆนะครับ ทุกคนหัวใจเรา303 แล้วตอนนี้
始めましょう。始めましょう。
หัวใจเราเยอะมาก เป้าหมายคือ1,100นะครับอยากให้ได้หัวใจ3นะรู้มาที่ speed ครับแต่ว่า เราไม่มี energy นะครับเดี๋ยวนอนดีกว่า
力が入らない。
เพิ่มมา50ครับอันนี้ต่อล่างนะครับทุกคนเอาหัวใจนะครับ10หัวใจ10นะครับจะคลิปเลยนะครับทุกคนได้ชนะอยู่ โอเค
鍛えてますから。
นะ inspiration ทำงานครับ ขอพลังงานเยอะๆเอ้ยไม่ใช่ขอหัวใจเยอะๆมาครับสืบทอดพลังครับ
力がどんどん湧いてきます。
stamina รัวๆครับอย่างนี้สวยครับหัวใจบวกเยอะมากบวกเยอะมากครับหัวใจละ500 แล้ว
どんな相手にも勝てる。
เดี๋ยวไปแข่งกันครับ skip เลย
これじゃ満足できない。
<laughs> skip เลยที่4 มาลุยกันครับทุกคน
鍛え直します。
คิคุกะโชว์ครับ
ナイスマッスル、
กระโดด
やりました。
ที่1ครับมาครับต่อไปเป็น top สัตว์อาริมาคิเนนนะครับยังมีเวลาฝึกหัวใจอยู่นะครับ ถ้าตกมาได้สัตว์ spark จะดีมากนะ
走るたび。
น้องเก่งมากครับ skill น้อง ใครได้ไปนี่คือดีมาตลาดได้ hot spring ticket ครับ โอ้โหอย่างนี้แพ้ไม่ได้ละ ตอนแรกกลับมาปั้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
心腹筋がうずうずして。
อย่างนี้ห้ามแพ้แล้วนี้อยากกดตรงนี้นะครับ13%เดี๋ยวเรานอนดีกว่าเพื่อรุ้งนะครับ
力が入らないな。
รุ้งมาจริงด้วยครับแต่เป็น speed ครับโคตรซึม กด speed ครับ
張り切っていこ
รุ้งมาที่หัวใจครับแต่มาคนเดียว ซึมเหมือนกันครับมา1คน
う。お願いし。
ทำไมให้มาทีละคน2คนนี้สืบทอดครับทุกคน นั่งภาวนาครับขอหัวใจเยอะ ไปครับไอเจโร่โกครับขอหัวใจเยอะๆเอาหัวใจมาตามไม่ได้ล้นๆไป13ครับโอเคเยอะมาก
力がどんどん湧いてきます。
อย่างนี้1,100ได้จะง่ายขึ้นครับมาครับสนามนี้ครับเทนโนโชสปริงนะครับ G1 นะครับ3,200 เมตรสนามรองนะครับ ลุยกันครับ มาครับท้ายกันท้ายสนามครับเราอยู่ที่1ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ skip มาครับข้างหลังไลโชเวอร์กับแบ็คควีนนะครับแล้วโกชิปเล่นคนเดียวขึ้นมาเรื่อยๆครับกับแบงตันลูดอครับแต่ว่าน้องทิ้งห่างมากครับ ไม่น่าแพ้นะครับ400 เมตรสุดท้ายครับพลังงานล้นเหลือมาก เรียบร้อยครับ โดดดึงเลย ที่หนึ่งครับ หัวใจไม่มาเลยกดเองเลยแล้วกันนะครับ
準備できてます。
ไม่มากดเอง แต่มูดดาวแล้วลุกมาตอนมูดดาวครับเจริญครับกดแม่งเลยมันแข่งนะครับน้อง normal นะครับอารมณ์
筋肉もトレーナーさんと筋肉を信じ
ห่วยมากครับอาริมาคิเนนนะครับ 2,500 เมตรนะครับสนามรองนะครับสนามไกลนั่นเอง ลุยกันครับข้างหลังเราเป็นแม็กควีนนะครับอาชินแฟตนะครับ นี่เรานำห่างอยู่นะครับ ห่างนิดนึงนะครับข้างหลังเป็นแม็กควีนกับบีวานะครับและโอกุริแคปเล่นคนนี้ขึ้นมาครับ skill ทำงานครับโอกุริแคปแต่ว่าเราทิ้งห่างอยู่ครับสบายใจได้
ナイス
ชนะนะครับอาริมาคิเนน
やりました。
เรารู้มาตอนที่ไม่มีพลังงานฝึกนะครับ UA Final นะครับลุย นะครับโค้งท้ายครับน้องอยู่อันดับ3ครับตอนนี้ครับ ทำเป็นสิบลูกคลีนะครับข้างหน้าเป็นไดวัสกาเลครับน้องแซงขึ้นมาเรียบร้อยครับเหลืออันดับ2เรียบร้อยครับเหลือแค่ไดวัสกาเลที่อยู่ด้านหน้าครับ ที่เป็นที่1อยู่ตอนนี้ครับน้องทำการแซงได้หรือเปล่าครับถ้าแซงไม่ได้เยี่ยแน่นอนครับสำหรับสุดท้ายครับ พยายามเรียกคนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เร่งมาไม่ทันครับ ทันหรือเปล่า ทันครับโอเคครับที่1เป็นได้ครับ UA Final ครับเกือบครับ เกือบที่2นะครับ เรียบร้อยครับ UA เป้าหมายไม่สำเร็จนะครับ 1,100 stamina ครับได้แค่900มาครับน้อง มาออนเซนครับแล้วก็โดน Time Warp เรียบร้อยครับออนเซนเรียบร้อย เป้าหมายนะครับไม่สำเร็จนะครับ stamina ให้900ครับไม่ถึง 1,100 นะครับ ถ้าถึงได้ stamina นี่คือจะเจ็บใจมากนะครับลองดูกันได้อะไร ไม่แปลกที่ได้ B นะครับอัพมั่วมาก WIT 1 4การ์ดหัวใจนะครับทุกคนก็คือในหัวใจรัวๆนะครับ มาครับลุยกันนะครับมาถึงก็3หัวใจนะครับไปครับ
始めましょう。
แล้วมา3คนอีกแล้วครับตรงหัวใจครับกด
始めましょう。
หัวใจเราจะ 400แล้วครับวันนี้ต่อวันล่างนะครับทุกคนเอาชาร์มิงนะครับ จะได้บอลเต็มไวๆเดี๋ยวตอนบนนะครับทุกคนเอาหัวใจเพิ่มนะครับ15เรียบร้อยครับแต่ energy เราหมดเกลี้ยงครับแล้วรุ้งมาตอน
力が入
energy หมดเกลี้ยง ไม่เป็นไรครับนอนเถอะนอนครับไม่เป็นไรครับแข่งครับสนามนี้ครับจูเนียร์ครับ
嘘。
น่าชนะนะครับ skip เลยครับ ไปที่1มาครับโอเค
鍛えてますから。
Energy เต็มครับแล้วสืบทอดครับ Inspiration ทำงานนะครับ ขอหัวใจเน้นๆครับ
力がどんどん湧いてきます。
สืบทอดมาเยอะๆเลย อุ้ย skill มาครับ หัวใจบน71ครับหัวใจครับเห็นเมื่อกี้แวบๆสวยมาก
大腿四頭筋が最高。
หัวใจ 590แล้วครับมาครับสนามนี้ครับโตเกียวยูชุนนะครับ 2,400 เมตรครับ ลุย เจออินเนสฟูจินเช่นเคยครับ skip ตามเคยครับ
ナイス
วิที่หนึ่งมาครับ
やりました。
เอาเรื่องครับชนะอินเนสฟูจินบอบองลูดอฟชาวเวอร์ครับไฮชิน เอาเรื่องครับพลังหัวใจครับนี่รุ้งมาครับแต่เราไม่กดนะเดี๋ยวเรานอนดีกว่าครับเดี๋ยวไปทะเลแล้วครับรุ้งมาครับแต่เราจะไม่กดนะครับเพราะเราจะไปทะเลแล้วทุกคน
筋肉をなくて仕方ない。
นอนดีกว่านะครับเดี๋ยวไปทะเลครับ โอเคครับเต็มร้อยครับแล้วมาทะเลครับ
諦めない。
รุ้งที่ทะเลครับแต่มาคนเดียว ไม่เป็นไรครับกดไปครับกลับมาลุงที่บ้านครับ speed ครับ4 คน2รุ้งครับโอเคซ่อมเลยครับ43 speed
張り切っていこう。
speed เราต้องเล่นด่วนๆครับน้อยเกินไปเดี๋ยวแพ้รุ้งมาที่หัวใจครับ2รุ้งครับกดครับ3%
一緒に頑張っちゃおう。
สองอันบนนะครับอันล่างห้ามตอบนะทุกคนเวลาเจออีเวนต์ของน้องสวิฟเนี่ย อันล่างมันทำให้ mood ตกนะครับ พยายามจำไว้ mood ตกแล้วเดี๋ยวแย่หัวใจมา2
走る。
คนครับ0%ด้วยกดเลยครับ
気合は十分です。始めましょう。
เรียบร้อยครับอันนี้ครับ อันบนครับเอา energy ครับเพราะเราจะไปเที่ยวครับโอเค
日々の
mood เฉียงครับขอขนมโอ้โห ได้ energy อย่างเดียวนะครับไม่เป็นไรครับอุ้ย
走る。
หัวใจ3ครับไปครับหัวใจ3 คน
気合は十分です。
อย่า mood ตกเพิ่มโอเคครับเลเวล2แล้วหัวใจอีก2ครับกดครับ
一緒に頑張っちゃおう。
แล้วก็สืบทอดครับเอาหัวใจมาเพิ่มครับ สืบทอด let's go มาเยอะไรอัน
力がどんどん湧いてきます。
stamina เน้นๆครับ80 stamina ครับ โคตรเยอะมาครับอาริมาคิเนนครับ 2,500 เมตรครับสนามไกลนะครับลุย เข้าโค้งท้ายครับน้องอยู่อันดับ3อันดับ1เรียบร้อยครับ น้องแซงขึ้นอันดับ1เรียบร้อยครับตอนนี้เราแต่ว่าเราต้องระวังคนอื่นนะครับต้องกลัวคนอื่นนะครับ มาคนอื่นจะแซงเราได้หรือเปล่าครับน้องเราทิ้งไม่ห่างนะครับแม็กควีนเล่นคนขึ้นมาเรื่อยๆครับ ต้องหมายโอเปร่าโอบังให้หน่อยครับโอเปร่าโอบังให้เราหน่อยครับ น้องเขาเรียกคนเลยไม่ขึ้นครับโอกุริแคปแซงหรือเปล่าครับอย่างนี้โอกุริแคปแซงนะครับโอกุริแซงเราไม่ได้ครับแย่แล้ว น้องโดน
惜しい。
มาที่สองมาครับ
あと少しでした。
ไม่ดีครับอย่างนี้ฮือยูเอไปไม่ถึงด้วยซ้ำไปครับขอ spark 3 ดาว stamina เราจะยิ้ม วิท <laughs> ฉันฝึกไปทำไม